สวัสดีครับชาวราศีมีน ดาวพระเกตุย้ายวันที่ 23 พฤษภานี้นะครับ ชาวราศีมีนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างร้ายดีอย่างไรและปรับปรุงดวงชะตาอย่างไร ไปฟังกันเลยครับ อยากเชิญชวนให้พี่น้องมา กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับในช่องนี้นะครับจะได้รับรู้ข่าวสารทางด้านเกี่ยวกับ การดูดวงชะตาของท่านนั่นเองนะครับ ดาวพระเกตุนะครับเป็นดาวแห่งจิตวิญญาณ เป็นอากาศธาตุทางโหราศาสตร์ไทยเป็น sixth sense เป็นสัมผัสที่ 6 เป็นเรื่องราวของความลึกลับที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างเช่นรางสังหรณ์ การฝันดีฝันร้ายแล้วเกิดขึ้นเป็นความจริง ความรู้สึกของการมองเหตุการณ์ต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นจริงสุดท้ายปลายทางแล้วมันเป็นจริงนะครับอันนี้คือดาวพระเกตุนะครับส่วนชาวราศีมีนจะไปเกี่ยวข้องกับดาวพระเกตุอย่างไรในแง่มุมไหนนะครับมาฟังกันทีละหัวข้อเลยครับ ดาวพระเกตุจะย้ายมานะครับอยู่ในเรือนภพที่ชื่อว่าปุตตะ ปุตตะแปลว่าลูกบุตรหลานคนที่อยู่ในใต้บังคับบัญชาของเรานะครับหรือว่ารุ่นน้องกว่าเรา หรือว่าโชคลาภก็ได้นะครับ สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับชีวิตเราก็ได้นะครับหรือว่าการเกิดอะไรขึ้นที่เราไม่ได้คาดฝัน ไม่ได้หวังนะครับแต่เกิดแบบปุบปับฉับพลันนะครับทีนี้ชาวราศีมีนมันจะเกิดดีมากกว่าเสียนะครับเหตุผลเพราะว่า มันอยู่ในเรือนภพที่ชื่อว่าปุตตะ ปุตตะเนี่ยชื่อมันดีนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องดีๆในชีวิตเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนช่วงนี้นะครับใครที่เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำกุศล มันจะเร็วนะครับมันจะได้เร็วมันจะขึ้นเร็วมันจะสำเร็จเร็วส่วนชาวราศีมีนใครก็แล้วแต่ที่ทำบุญกุศลมานานมากแล้วเชื่อในเรื่องของบุญนะครับไหว้พระสวดมนต์หรือทำทานอะไรก็แล้วแต่ตามหลักศาสนาของท่านณช่วงเวลา2เดือนนี้ที่ราหูมาอยู่นะครับ ท่านจะทำงานส่งพลังให้กับท่านคือ เอาความดีที่ท่านสั่งสมไว้เนี่ยออกมาใช้งานออกมาแสดงผลออกมาทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยรู้สึกจับต้องกับบุญกุศลที่เราเคยทำไว้ครั้งเก่าก่อนได้นะครับคำที่พูดว่าทำดีไม่เห็นได้ดีเลยรอบนี้ชาวราศีมีนเนี่ยจะเห็นแบบจับต้องได้เลยนะครับท่านจะรู้สึกว่าคุ้มที่เราเคยทำความดีครั้งเก่าก่อนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะครับเร่งทำความดีให้เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าพอมีอะไรดีๆในชีวิตแล้วก็หยุดทำเลิกทำไม่ได้นะครับ มันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของท่านสตาร์ทตรงนี้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามันจะได้ออกดอกออกผลแบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับชาวราศีมีนนะครับช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านเองมีความสุขกายสบายใจ เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ใครที่มีสังคมแบบ organize แบบทำงานเป็นจ็อบๆนะครับแบบทำงานดีไซน์ออกแบบวางแผน ใช้ความคิดเป็นหลักรอบนี้ท่านจะรู้สึกว่ามันโฟล์มากมันคล่องตัวมากทำได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานด้านนี้นะครับหรือว่าอยู่ในสังคมแบบนี้เร่ง speed ตัวเองทำงานตัวเองให้มีคุณภาพให้ได้นะครับส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะครับทำงานประจำด้านอื่น ขอให้ตัวเองสดใสสดชื่นทำตัวให้เหมือนกับกลายเป็น14อีกครั้งไว้นะครับท่านจะได้มีโชคมีลาภเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของความรักใครที่โสดอยู่ณช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจจะมีโอกาสเจอคนที่รู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะครับอยากจะสานสัมพันธ์กันต่อไปด้วยซ้ำ ข่าวดีนะครับสำหรับคนโสดที่เป็นชาวราศีมีน สำหรับคนที่ไม่โสดเป็นอย่างไร ไม่มีอะไรนะครับท่านก็ทำตัวกับคู่ชีวิตให้มีความสุขพากันไปเที่ยว พากันไปดูหนังพากันไปทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องราวของย้อนวัยหรือว่าความสนุกสนานเข้าไว้นะครับพระเกศเนี่ยเขาจะได้ส่งพลังและทำงานตามดวงชะตาของเราเมื่อเราเข้าไปเล่นกับเขาเขาก็ยินดีที่จะทำตามดวงของเรานะครับนั่นก็คือส่งความสุขความเจริญส่งความยิ้มแย้มแจ่มใสส่งโชคลาภให้กับเราด้วยนะครับ ขอให้ชาวราศีมีนนะครับจัดบ้านใหม่จัดห้องนอนใหม่จัดมุมที่เราอยู่เป็นประจำจัดใหม่ได้เลยนะครับให้มันรู้สึกว่าอยากอยู่นานๆสุขกายสบายใจนะครับที่จะได้อยู่กับที่ที่ตรงนั้นนะครับมันจะได้เป็นไปตามดวง ในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีมีนจะมีโอกาสได้เงินจากงานใหม่ๆชาวราศีมีนจะมีโอกาสได้เงินจากสิ่งใหม่ๆที่ท่านลงมือกระทำนะครับหรือว่าใครที่ลงเรียนอะไรหรือว่าไปสมัครงานทางโลกออนไลน์ไว้ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวมันจะออกดอกออกผลมันจะทำให้ท่านได้เงินจากเรื่องใหม่ๆงานใหม่ๆที่ท่านทำไว้ตั้งนานแล้วแต่มันยังไม่สำเร็จนะครับหรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มกระทำทางโลกออนไลน์หรือว่าอะไรใหม่ๆมันจะส่งผลเป็นเงินให้ท่านได้ในอนาคตนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ขอให้ใส่การจินตนาการเข้าไปขอให้ใส่การดีไซน์เข้าไปนะครับขอให้มองมุมในรายละเอียดของงานนั้นๆแบบที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยมองนะครับตกแต่งงานให้ดีๆนะครับรูปแบบงานทำให้มันดูดีมากกว่าเดิมที่เคยทำมาดาวพระเกตุก็จะส่งผลให้ท่านมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับ และยิ่งดาวประจำตัวนะครับของชาวราศีมีนเดินไปอยู่ในเรือนภพที่ชื่อว่าพันธุนะครับแปลว่าความสำเร็จความมั่นคงการขวนขวายความภาคเพียรพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว และดาวพระเกตุก็ยังมาช่วยส่งเสริมทางด้านความสำเร็จทางด้านโชคลาภด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนณ2เดือนนี้นะครับมีความเพียรกับตัวเองให้สุดจินตนาการให้สุดมีความสุขที่สุดแต่งตัวให้ดีที่สุดนะครับ มีเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างสำหรับชาวราศีมีนนะครับช่วงนี้ใครที่ชอบติดน้ำหอมนะครับใครเป็นคนที่ติดน้ำหอมก็ฉีดไว้อย่าลืมใครที่ไม่เคยใช้น้ำหอมเลยนะครับพยายามลองหัดใช้ดูพยายามลองดูกลิ่นที่ตัวเองมีความสุขจริงๆภายในใจลึกๆและก็ลองใช้กลิ่นนั้นดูนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของโชคลาภหนุนดวงของเราได้นะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆท่านอย่ามองข้ามนะครับลองทำดูแล้วท่านจะรู้ว่า มันดีจริงๆส่วนใครนะครับที่มีบุตรหลานอยู่ในช่วงนี้นะครับเขาอาจจะมีจินตนาการของเขามีความแปลกมีความแสดงออกในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็ได้นะครับไม่ต้องตกใจ และชาวราศีมีนช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าตัวเองมีอารมณ์อ่อนหวานอ่อนไหวเจ้าน้ำตา นะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจมันเป็นอิทธิพลของดาวพระเกตุซึ่งดึงดูดอารมณ์ลักษณะแบบนี้ให้กับท่าน มาถึงการเสริมดวงกันบ้างนะครับชาวราศีมีนณช่วงนี้ให้ท่านพยายามทำทานเกี่ยวกับเด็กกำพร้า เด็กที่ลำบากนะครับหรือว่าสถานสงเคราะห์ที่เกี่ยวกับเด็กๆก็ได้นะครับ ที่บ้านของท่านถ้ามีหิ้งพระน้ำอย่าให้ขาดอย่าให้เกิดความสกปรกโดยเด็ดขาดนะครับใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ ขนมนมเนยของหวานเตรียมไว้ให้ท่านในตู้เย็นให้เรียบร้อยเลยนะครับจะเป็นการส่งเสริมดวงชะตา มันจะทำให้ท่านมีคนรักมีคนเมตตานะครับ โอเคครับชาวราศีมีนสำหรับดาวพระเกตุย้ายวันที่ 23 นี้เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆเรื่องราวของท่านดวงชะตาของท่านนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไม่สั้นไม่ยาวกระชับได้ใจความนะครับกดติดตามกันนะครับกับผมเดินตามดวงโดยอาจารย์นันทพัทธ์ บัณฑิตนะครับขอให้ชาวราศีมีนโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ